My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผม สำหรับตัวที่หยิบมาฝากกันหน้าช่องบวกกันติดๆมา 9 วันเลยนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มกับเราสามารถเข้าไปดูที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้คู่ที่จะหยิบมาฝากกันจะเป็นคู่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างสวิตเซอร์แลนด์พบกับสเปนนะครับความพร้อมเจ้าบ้านสวิตเซอร์แลนด์2นัดที่ผ่านมาในรายการนี้แพ้มาทั้ง2นัดหลังอันดับท้ายของตารางส่วนความพร้อมทีมนัดนี้จะไม่สามารถใช้งานฟาเบียนแชร์ที่สะสมใบเหลืองครบทำให้พลาดลงสนามในนัดนี้ส่วนอีก2รายที่ต้องรอเช็คความฟิตมานูเอล อันคาจิและนิโค เอลวีดีส่วนในนัดนี้คาดจะเล่นในระบบเดิม 4-2-3-1 แต่ปรับทัพในบางตำแหน่งแดนกลางยังคงใช้งานกัปตันกานิตชาก้าลงคุมทัพในแดนกลางส่วนแนวรุกวางชากิลี่คอยปั้นเกมสนับสนุนหน้าเป้าอย่างเอมโบโลส่วนความพร้อมด้านทีมเยือนสเปน2นัดที่ผ่านมาในรายการนี้ทำได้แค่เสมอทั้ง2นัดอยู่อันดับ3ของตารางส่วนความพร้อมทีมนัดนี้จะต้องรอเช็คฟิตอันซูฟาตินัดนี้คาดจะเล่นในระบบเดิม 4-3-3 11 ตัวจริงที่คาดจะลงสนามอูไนซิมอนเซซ่า อาปิเกตาเปาตอเรสเอริกกาเซียจอร์ดี้อัลบามาคอสลอเรนเต้เซจิโอบุสเกตกาวีมาคอสอาเซนซิโลอัลวาโลโมราตาและเฟอร์รันตอเรสสำหรับความเห็นของคู่นี้นะครับสวิตเซอร์แลนด์แพ้มาทั้ง2นัดแถมนัดล่าสุดยังโดนโปรตุเกสกดไปถึง4เม็ดวันนี้ต้องมารับมือกับสเปนที่ขุมกำลังดูเหนือกว่าเยอะ Head to Head ของ2ทีมนี้เคยพบกันมา4ครั้งเป็นสเปนชนะไป2เสมอ2เรทราคาวันนี้เปิดมาที่สเปนต่ออยู่ครึ่งช่วงตัวมองขุมกำลังเทียบกันแล้ววันนี้ขอเลือกเชียร์กับสเปนดีกว่าครับน่าเชียร์กว่าเยอะวันนี้น่าจะชนะไปได้ไม่ยากก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่า222ด้วยนะครับขอบคุณครับ
Lately, your call go.